ครับผม
แฟนแอม
ครั้งนี้เลยค่ะของ lg Dual Cool เอ ไอ
นี่แอร์เออ
เออ
lg Dual Cool เอ ไอ Air
เออเป็นยังไงบ้างเจฟกับอันนี้
ครับผม ก็รู้สึกว่า เออ เป็น เป็น product หนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออการ represent อันนี้คือแบบว่า รู้สึกว่า คือตอบโจทย์มาก ๆคือแล้วก็อยากจะแบบว่าแบบส่งผ่าน
อ่าฮะ
message นี้ผ่านตัวเราเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็คือคุณแม่ผม happy มากตอนนี้นะครับผม แล้วก็ผมเองก็ happy มาก ๆ ที่แบบว่า เออ มีแอร์เครื่องหนึ่งที่แบบเข้าใจเราขนาดนี้ แล้วก็แบบรู้ใจเราขนาดนี้อะไรก็รู้สึกว่า เออ เจ๋งดีครับ
มัน
อย่างนั้น
มันตอบโจทย์
เออ
เจฟยังไงบ้าง
โอ้ตอบโจทย์หลายๆเรื่องเลยคือผมเป็นคนที่แบบว่านอนแล้วบางทีแบบว่าชอบลุกมาปรับแอร์หรืออะไรเงี้ยบางทีมันร้อนไปมันเย็นไปบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นคนขี้หนาวแต่ก็ชอบให้แอร์เย็นๆแต่พอบางทีหนาวไปก็ตื่นอะไรเงี้ยก็ก็มีความเป็นแบบนี้อยู่
เออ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 
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออตอบโจทย์แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการทำเพลงด้วยเพราะว่าแอร์ค่อนข้างเงียบ
เออ อืม
จะได้ไม่ต้องแบบปิดเปิดปิดเปิดอะไรเงี้ยมันเปลืองค่าไฟครับอืม
อ่า อืมอืม
ในเรื่อง
ยิ้มอะไรอะ
ในเรื่องของสุขภาพเราก็เห็นมันก็ช่วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างเราต้องไปเจออากาศข้างนอกที่ไม่ดีแล้วตัวนี้มันช่วยเรา
<laughs> ครับ
กรองอืม
กรองเรายังไง
ใช่ คือจริงๆ ตัวข้างในก็จะมีตัวฟิลเตอร์ที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยครับผม แล้วก็หรือว่าถ้าสมมติว่าเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจะแบบอัปเกรด แล้วก็จะมีตัว Air Purifier หรือว่าตัวที่เป็นแบบว่าเหมือนปรับอากาศที่เป็นแบบฟอกอากาศข้างในอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ในเรื่องใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าคนที่อยู่ในแบบว่าที่ที่แบบมีฝุ่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตอบโจทย์คือมันจะกรองฝุ่นให้เรา
อ่า อ่า
คือผมกลับมาจากคือจำได้ว่าอยู่ที่สนามบินอะเรามองไปนอกหน้าต่างคือแบบเฮ้ยหมอกลงเหรอวะเออแต่มันเป็นแบบนั้นจริงมันมันแย่จริงอากาศมันแย่จริงครับอืม
เออทาสแมวอย่างเราก็โอเคเลยเจอเครื่องนี้
อืม
โอเคเลยอะโอเคโอ
เข้าไปใช่ไหม
อืม
เคเลยแล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามันมันก็เนี่ยคือการเลี้ยงแมวก็จะมีฝุ่นด้วยมันก็จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันใช่
ประหยัดพลังงานด้วยนะเจฟค่าฟงค่าไฟด้วยนะ
ใช่ใช่ save ค่าไฟด้วยแล้วก็อย่างที่บอกคือเวลาที่ save ค่าไฟนอกจากแบบปิดปิดเปิดเปิดอะไรเงี้ยที่เราชอบอัดเพลงเงี้ยก็เนี่ยจะช่วยเรื่อง
อืม
save ค่าไฟด้วย
เอออ่ะ
อืมฝากกันสักนิดนึงเออ
ฝากเลยเพราะว่าเข้าสู่หน้าร้อนละ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม lg Dual Cool เอ ไอ Air ครับผมก็เป็นแอร์ที่รู้ใจทุกคนแล้วก็รู้ใจผมเองครับ
อืมโปรเจกต์วันกงวันเก
อะไรครับ
เกิดยัง
ิดเล่า
ครับ
ไง
สักนิดนึง
คือคือ <laughs> ก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงๆเรามีโปรเจกต์ทุกปีแหละวันเกิด แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบคุณวันเสาร์อะไรเงี้ยจะได้มาเจอกัน
อืม
ซึ่งด้วยความที่เราอยากทำให้มันแบบฟรีอ่ะเราอยากให้ทุกคนเข้ามาได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสเกลอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่มาก
อืม อ่า
แต่ว่าก็อยากจะเจอทุกคนจริง แล้วก็เอ่อในงานก็จะมีไลฟ์แหละ ที่ทุกคนที่แบบอาจจะไม่ได้เข้ามาก็จะได้ได้ดู แล้วก็จะเป็นบรรยากาศที่เราจะร้องเพลงในแบบอะคูสติกซึ่ง
อืม
<coughs> จริงๆ โชว์มัน inspire มาจากโชว์เอลวิสที่เป็นแบบว่าเหมือนอ่าหกสิบแปด comeback special มันจะเป็นแบบว่าโชว์ที่แบบ
อืม
ชุด
ใช่ทุกคนก็จะแบบนั่งแล้วก็ทุกคนเราก็จะแบบเล่นเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ก็คือเหมือนแบบว่า ศูนย์แปด comeback special มันคือการแบบ
อ่า
Space Shuttle ที่มันจบไปแล้ว
อ่า
มัน comeback like
กลับมาอ่า
ด้วยด้วยความพิเศษอะไรเงี้ยในเวอร์ชันที่เป็นอะคูสติกอะไรเงี้ยครับผมอืมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศสบายๆ
อืมอืม เออ
อืม
อ่ะนอกจากความพิเศษอันนี้แล้วยังมีอันอื่นแบบอะไรที่พิเศษที่แย้มแย้มมา
ก็มีมาเรื่อยๆนะฮะก็จริงๆมีมีหลายๆเรื่อง <laughs> แต่ว่าก็ค่อยๆปล่อยไปทีละเรื่องซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีที่ปล่อย teaser งานงานหนึ่งที่ใหญ่มาแล้วแต่ทุกคนคงรู้หมดหมดแล้วแหละแต่ว่าก็เตรียมใจรอกันอีกนิดนึงครับผมกำลังทำโปสเตอร์อยู่
ที่มันเป็นโปสเตอร์สีแดงๆอะไรป่ะ
<laughs> ใช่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 
หลายคนคาดไปถึงแบบ
เออ
world tour แบบนั้นเลยอ่ะ
รอดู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 แต่ว่าสนุกสนุกสนุก
อือหือ
เออแสดงว่าปี
ครับผม
อืม
นี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะมีโปรเจกต์เจ๋งๆออกมาให้แฟนๆได้แบบดูกันต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับ
ครับผมก็คิดว่า ในทุกปีแหละเราอยากจะทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษเจ๋งๆออกมาอยู่เรื่อยๆซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีหนึ่งที่สำคัญมากๆเหมือนกันที่เราจะได้ เหมือนก็เป็นหนึ่งในความฝันผมที่อยากจะทำให้ได้
อืม
ย้อนไปวันเกิดนิดนึงนอกจากโปรเจกต์ที่ทำแล้วมันมีอะไรอื่นที่เราอยากจะทำให้ตัวเองอีกไหมสำหรับวันเกิดปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เล็งไว้อะไรอย่างเงี้ย
วันเกิดปีนี้เหรอ วันเกิดปีนี้จะเป็นก็เป็นเหมือนทุกปีแหละที่ได้ได้จริงผมว่าคือการที่แบบเราได้ หยุดแล้วก็ได้นั่งคุยกับ คุณวันเสาร์อะไรเงี้ยเออมันก็เป็นบรรยากาศที่เรารอที่จะให้มันถึงทุกปีอะไรเงี้ยก็จะเป็นบรรยากาศที่ปกติเวลาที่เราไปงานเฟสก็จะแบบไม่ค่อยได้คุยกันใช่ไหมมันก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเอออบอุ่นแล้วก็ได้ได้ตั้งใจแบบตั้งตารอรอคอยอะไรเงี้ยหลายๆคนก็มีทำคาเฟ่ทำอะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักครับผม
ต้องไปตะกลับไปตามเก็บไหมอะ
ตามเก็บครับผม ตามเก็บ
อ่ะ
อยากอยากอยากไปอยากไปอยากไปดูอยากไปในหลายๆที่ครับผมก็ถ้าผมแบบสามารถไปได้ก็อยากไปไปได้ครับ
อ่า แล้วสำหรับกับตัวเองล่ะมันมีของขวัญที่ตั้งใจอยากจะให้เป็นพิเศษสำหรับตัวเองไหมในปีนี้
เออ
<laughs> ผมไม่ค่อย จริงๆสิ่งที่ผมอยากได้มันมัน มันเป็นแบบสิ่งที่แบบมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยอยากได้ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแหละกินอิ่มนอนหลับก็ผมก็
อ่า
happy ละเออ
อื มแล้วเรากินอิ่มนอนหลับไหมช่วงนี้ดูสู้ไปนะคะเออ
เออไปคนว่าดูผอมลงไปอีกแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
คือช่วงนี้ผม lean มันก็เลยจะแบบว่าใช่
อ๋อ คือเป็นความตั้งใจ
ข้างในนี้ก็แน่นอยู่นะฮะ
อ่า ก็ต้องกลับล่ะ
เฮ้ย
ไอ้แซวเล่นอ่ะ
เออ
ครับ
คือมันความตั้งใจที่ที่กับตัวเองหรือว่ามันมีโปรเจกต์อะไรที่มันต้องใช้ร่างแบบนี้หรือเปล่า
อืม
เอ่อผมจะถ่ายซีรีส์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับมันก็เลย
อ่าฮะ
อยากจะให้ คือด้วยความที่ตัวละครตัวละครของผมที่เล่นน่ะเป็นตัวละครที่มาจากนิยายเพราะฉะนั้นหุ่นมันจะต้องมีความแบบ นิยายนิดนึงอ่ะ
อ่า
เออมันต้องมีกล้ามที่มันชัดนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะเล่นให้มันถึงจุดนั้นอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนจะได้เห็นร่างทอง
ร่างทองคือเป็นยังไงฮะ <laughs> เป็นแบบว่าพระพุทธรูปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ คืออันนั้นดูศักดิ์สิทธิ์ไป้
โอ ย
อ๋ออันนั้นทองสำริดโอ
อันนั้นดูศักดิ์
เออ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 ยังไงคะ
เค ก็ก็ก็ ไม่ไม่รู้ร่างทองหรือเปล่าแต่ว่าก็พยายามให้มันดีที่สุดเลยให้เพื่อไปอยู่ในในซีรีส์แล้วมันรู้สึกว่าเออนี่เป็นตัวละครที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยอย่างตอนช่วงเป็นทองคำอ่ะเขาก็จะบอกว่าโอเคเป็นช่วงแบบแน่นๆเลยนะ
อือหือ อือหือ
อ่า
เพราะว่าจะมีความเหมือนแบบเราใช้กล้ามเนื้อเยอะ
อืม
เออ
อะไรเงี้ยก็จะแบบในในหนังก็จะแบบโห
ดูแน่น
คือผมกลับไปเห็นตัวเองแบบโหทำไมมันใหญ่บึกๆอะไรเงี้ยเออแต่ช่วงนี้ก็ลีนลงมาให้มันแบบเข้ากับตัวละครแต่ละตัวที่
เออ เออเออเออ อ่าฮะ ก็จะไปแน่นตรงซิกแพคแทน
ใช่
ๆเออ
วันไหนที่แบบผมเล่นตัวละครที่แบบเอ้ยต้องมีน้ำหนักมากขึ้นเลยผมก็ต้องกินอะไรเงี้ย
เอ
แสดงว่าเราก็ใช้เป็น
เออ
อ
แบบ method acting เหมือนกันเป็นคนที่เอาตัวเองไปเต็มที่กับการแสดง
เอาเท่าที่เราไหวเออถ้าบางทีแบบน้ำหนักสุดๆหรือเพิ่มน้ำหนักสุดๆจริงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันอาจจะ
อ่า
อ่า
ต้อง special effect ช่วย
แล้วตอนนี้โอเคหรือยังหรือว่าต้อง
อ่า
lean อีก
น้องยังยังไงอีกเออ
ผมว่าประมาณนี้โอเคใช่แต่จริงๆทุกคนรู้สึกว่าเออแบบดู lean ลงอะไรเงี้ยแต่น้ำหนักไม่ได้ลงมากมันเหมือนว่าเหมือนมวลกล้ามเนื้อมันก็อยู่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยในขณะที่น้ำหนักมันก็ลดลง
อืม
อืม
เพราะบางคนไม่เข้าใจเห็นเจฟผอมลงนึกว่าอุ๊ยทำงานหนักไม่
เออค่ะมีเวลากินมีเวลานอนไหมได้ๆอย่างเงี้ยเออ
อะไรหรือเปล่าไม่มีเวลาอะไรหรือเปล่า
ก็ด้วยด้วยที่เรามี lg Dual Cool Air นี่แหละ
เออ เออ
เราก็เลยนอนแบบว่าเต็มพร้อมแล้วก็รู้สึกว่าเออเราพักผ่อนแบบ
ขายเก่ง
deep sleep มากครับ
อ่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะหลายคนเห็นอุ้ยทำไมดูผอมลงจังเลยหน้าตอบ
จริงๆไม่ไม่เราเราเราพยายามที่จะให้แบบว่ามัน lean ลงอ่ะมันก็กินอาหาร clean ทุกวันนี้ความสุขเล็กๆก็คือการแบบว่าหาทุเรียนมากินอะไรเงี้ยในวันที่เป็น
ฮะ
cheat day
อ๋อ
เออ
เออแล้วก็แบบกินแบบช็อกโกแลตหน้านิ่มอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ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 
เออคิดถึงเขาอยากกินแต่ว่ากินไม่ได้
เออ
เออ
อย่างนี้เราต้อง
เออ
balance ตัวเองยังไงเพราะว่าอย่างงานเราก็เยอะอ่าสิ่งที่เราต้องทำกับงานมันก็เยอะแล้วต้องแต่เราก็ต้องหาความสุขให้กับตัวเราเองด้วยอย่างนี้เจฟ balance ตรงนี้ยังไง
จริงความสุขของผมคือการแบบออกไปทำงานอ่ะผมชอบผมชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยบางทีเห็นว่าแบบว่าบางทีไป festival ก็แบบอยากเพิ่มเพลงหรืออะไรเงี้ยเพราะจริงๆแค่รู้สึกว่าอยากร้องคือความสุขเราคือการอยู่บนนั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีอะความสุขเพิ่มเติมคือการที่แบบทำผลงานออกไปแล้วทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงหรือแบบ The Mask Soulmate ล่าสุดอะไรเงี้ยที่แบบ เราได้ทำงานผลงานเจ๋งๆออกไปแล้วเราได้เห็นทุกคนแบบชื่นชอบมันผมรู้สึกว่าเออมันก็ดีอะไรเงี้ย
อืมแสดงว่าเดี๋ยวเตรียมจะปล่อย
ใช่
ซิงเกิลอะไรยังไงใหม่ไหม
มีพายกระซิบข้างหลัง <laughs> ครับ
เออเตรียมจะปล่อยอะไรยังไงซิงเกิลใหม่ไหม
ตอนนี้เขียนเพลงอยู่ใช่ มีที่เพลงที่เขียนอยู่หลายๆเพลงเหมือนกันครับผม แล้วก
เออ็
ปีนี้อยากจะทำเพลงหลายๆเพลงให้มากขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วรู้สึกว่าปล่อยเพลงน้อยไปหน่อย
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ตารางมันแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
ก็ปีนี้อยากจะปล่อยเพลงเพราะว่า ข้ามข้ามไปนิดนึง โอเคครับเพราะว่ามันมีโปรเจกต์ที่มันกำลัง coming up มัน
เออแต่ได้ฟังปีนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
อ่ะแล้ว
ทุกคนจะได้มาร้องด้วยกัน
อ่า
ซีรีส์เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
เออน่าจะเป็นช่วงกลางกลางปีครับใช่
อ่าฮะอืม
ตอนนี้ดูว่าจะเป็นช่วงฉายช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าเนี่ยตอนกำลังคาบเกี่ยวกันอยู่
อืม อืม
แต่ว่า มันมีความลับ แต่ว่าต้องเก็บไว้เออใช่
อ่า นี่ก็คืองานแน่นทั้งปีแล้วนะคะเนี่ยพอพูดถึงแล้วคือมันเป็นแบบวาง
ครับผม
step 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 ไปหมดแล้ว
เออมันก็อยากให้มันแบบมีโปรเจกต์เรื่อยๆ แล้วก็พยายามวางให้มันมีอะไรครับ ก็จริงๆ ช่วงปีใหม่ปีหน้าก็มีมีแล้วใช่ก็ใช่ปีหน้าปีหน้าปีปีใหม่ปีนี้เออ
อืมเห็นไหมล่ะ ยัง เออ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 ยังรับได้อีกไหมคะ
ใช่ ได้เรื่อยๆนะฮะ
เออ
ครับผมตามตามสภาพ
จะมันยังมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากทำ
ครับ
เออ
สุดๆอีกไหมที่ยังไม่มาถึงมือเจฟณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์ก็เล่นแล้วหนังก็เล่นแล้ว
อยากพากย์เสียงนะ
ว้า
อยากพากย์เสียงจริงๆมีเข้ามาแล้วพากย์เสียงแล้วเป็นแบบเป็นแบบบริษัทที่เราแบบชอบมากๆเป็นแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยแต่ด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างก็เลยแบบทำให้ต้องปฏิเสธไปก่อนอะไรเงี้ยเออแต่ก็เดี๋ยวรอถ้ามีโอกาสมาอีกครั้งก็ใช่ใช่
จังหวะเวลาเนาะอืม
อีกหนึ่งกระแสไอ้ The Mask ของเราที่ไปกับโบกี้มาหลาย
เออ
ครับ
คนเลยบอกว่าโอ้มันมันเคมีดีมากในรายการจนอยากให้มาเห็นที่มันเป็นโปรเจกต์จริงจังคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหม
อืมจริงก็ ต้องรอติดตามจริงๆผมว่าชอบผลงานของโบกี้ไทเกอร์อยู่แล้วด้วย
เอ้ย
โอเค ไลออนไลออน
เออ
ครับผมจริงๆชอบผลงานอยู่แล้ว แล้วก็ติดตามโบมาตั้งแต่โอ้ยตั้งนานแล้วอ่ะตั้งแต่แบบ
เออ
คือยุคผม Demo Project คือโบก็ทำเพลง cover ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแบบพัฒนาการของเขาแล้วก็แบบ เอ่อผลงานของเขามาตลอดก็ก็รอรอดูครับว่ามันจะมีไหมใช่แต่ก็อยากให้มีนะ
เออ เราว่างให้เขาไหมล่ะ
เออ
ใช่ครับ
นี่
<laughs> ก็ก็ว่างก็อยากทำเพลงมากๆก็ก็ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง
<laughs> นี่แหละปัญหา
แล้วคิวทองทั้งคู่ด้วย
เออ
แต่เขาก็ยุ่งเหมือนกัน
เออ
ครับ
อืมอืมอืม
ก็ต้องไปรอลุ้นกัน
จริงๆปีนี้มี featuring เยอะนะครับ
อ่ะอ่ะหมายถึงกับ
หลาย ๆ ศิลปินอะไรเงี้ยเออมากกว่าปีที่แล้ว
อ่า
ปีที่แล้วมีพี่พี่บอดี้สแลมแต่ปีนี้มันน้อยแล้วปีปีปีที่แล้วน้อยแต่ปีนี้น่าจะเยอะขึ้น ประมาณ สามสิบห้า คนนะครับ น่าจะครบสองสามบั้มพอดี
เออ
เป็นวงไงครับ ก็
เออเออ
วงไงสิบสองอ่ะล้อเล่น
อ่า
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ครับผม
เออเอออีกหนึ่งรายการที่ตอนนี้กำลังเข้มข้นละ
กับกับช่วงเอเชียครับผมก็อ่าฝากน้องๆในในช่วงเอเชียด้วยทุกคนก็ทำเต็มที่กันมากดูเดือดแค่แบบในห้องซ้อมก็ดูเดือดแล้วบนเวทีก็ดูเดือดกว่า เพราะฉะนั้นก็เชียร์ใครก็อยากให้ไปให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆส่วนทีม mentor ก็จะแบบตั้งใจทำการบ้านในทุกๆ week ให้ออกมาดีที่สุด แล้วก็ล่าสุดก็คือมี guest mentor ในแต่ละ
ค่ะ อืม
ล่าสุดก็จะเป็นพี่อ่าพี่ลิซ่าลิซ่าครับผมก็มาด้วยอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามกันด้วยกับช่วงเอเชียซีซั่นสอง
เออ ค่ะ เออยังพี่เจมยังดุเหมือนเดิมไหมคะ
ผมดุเหรอผมไม่ได้ดุนะ
เออ
ผมสบายๆนะฮะ
เออ
โอ้เริ่มสบายแล้วใช่ไหม
เออ
เออเออ
เออผมก็ยังแบบเออเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือเราเราวิวิจารณ์ในสิ่งที่เขาแบบไปปรับต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเออบางทีเรารู้สึกบรรยากาศเริ่มตึงเครียดไปเราก็ต้องยิงมุกหน่อยถึงแม้จะไม่มีใครขำก็ตาม
พัฒนาอืม อ่า ซึ่ง ซึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นมุกเงียบ
<laughs> ซึ่ง ก็ไม่ขำ <laughs> ทุกคนก็เครียดเหมือนเดิม
เออ
เครียดกว่าเดิมอีก ฮะ
เออก็ต้องรอติดตามกันเนาะเอออ่ะโอเคไหมโอเค
ครับ
อ่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะครับ
ครับ สำนักไหนครับเนี่ย